เพื่อนๆจ๋า ไอเดวาย หลงทางมาอีกแล้ว ไอเดวาย ตามเส้นทางนี้มานะคะด้วยความคิดว่าจะเจริญนะคะไอเดวายมาเจอทางตันค่ะไอเดวายเจอทางตันไปไม่ได้อีกแล้ว ไอเดวายต้องเดินทางกลับ ดูสิคะเส้นทางนี้หลอกหลอกหลอกนะหลอกนะดูดิเส้นทางนี้ไอเดวายคิดว่าจะเป็นทางกลับของไอเดวายเนาะ ไอเดวายมาเดินมาเรื่อยๆขับมาเรื่อยๆนะคะไอเดวายไม่รู้ว่าเส้นทางนี้คือเส้นทางตัน แล้วก็มีแม่น้ำอะไรไม่รู้คลอง ตัน ตันไปไม่ได้แล้วครับ ก็เลยต้องกลับไปใหม่ ในเส้นทางที่ก้าวเดินนี่แอดไวจะ
น้ำวิเศษไง
ส่งให้เพื่อนๆดูนะว่า
ไม่ใช่
มันน่าจะตามมาไหม
ถ้าเราพูดจงพลและ
ออกขบวน
เนี่ย
421
แอดไวเดินมาตามเส้นทางนี้เนาะคิดว่าจะเป็นเส้นทางที่ออกเนาะ แต่กลับมาเจอทางตันนะคะเพื่อนๆ ขับเบาๆนะคะเซรั่มเนี่ย ค่ะ ก็น่าเชื่อถือไหมหลังจากที่เราแยกออกมาจากเส้นถนนเส้นใหญ่เนาะ เราก็คิดว่าจะเป็นการเชื่อมต่อถนนที่ ทำให้เราสะดวกเนาะกลับมาเจอทางตันเนาะต้องวนกลับไปอีกนะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้น้ำมันเราจะ <laughs> นอนกินข้าวลิงไหมวันนี้ เพื่อนๆดูสิคะ ดูสิคะเพื่อนๆเราจะนอนกินข้าวลิงไหมคืนนี้
แน่นะ
ป่าทั้งนั้นนะคะ แล้วก็มากับเด็กๆด้วยเนาะ
กลัวพญานาคผมไหม
เพื่อนต้องตามแอดไวมาให้ได้นะ
อ่ะ ไม่จริง
อย่าทิ้งอย่าคลาดสายตานะคะเพื่อนๆ
มีพูดเล่น
ดูสิคะเส้นทางถนนก็ทำมาอย่าง
ขอพรขอขี้หน่อย
สะดวก เราจะไปที่สะพานแห่งหนึ่ง
พูดเล่น
แต่เรากลับมาถูกทอดทิ้งอยู่กลางทุ่งนาทุ่ง
มีจริงเด้ หรอมันจะมาเข้าฝันเด้
กลางป่าอีกแล้ว
หรอ
ดูสิคะเพื่อนๆ จะไม่ให้เราหลงไหลมาในเส้นทางนี้ได้ยังไงเนาะ ดูน้องเอิญสิคะน้องเอิญเหงื่อตกเลย น้องเอิญเหงื่อตกเลย น้องเอิญแบบวันนี้น้องเอิญไม่ได้ไปโรงเรียนพายายมา ป่าน้องเอิญก็เลยรับ
ทางตัน
ทางตันโอ้โหตันก็ตันเกินเนาะ
เปิดคำสิว่า
น่าจะมีทางแยกบ้างเนาะ มาหลอกเราให้เดินโอ้โหให้ขับรถผ่านมาอย่างเงี้ย
หลอกไม่ขับนั่งรถ
อย่างนี้แย่เลยเนี่ย
ยังไงเด็กๆสไลเดอร์ที่เด็กๆเล่า
ใช่เอาเด็กๆบอกว่าสไลเดอร์นะคะ
ใช่ไหม
อ๋อสไลเดอร์โอ้ระวังระวังระวัง นะคะนี่เขาก็ไปหาเห็ดกลับมาเนาะ
ไม่หนอก
ไม่หาเห็ดหาเห็ดเนี่ยอ๋อเราจะดูกลางป่าเราดีกว่าเนาะ โหนี่ เหนื่อยกับทางตันนะคะเพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อนะคะไม่ได้ชมแบบนี้มีแต่ป่าชาติทั้งนั้นเลยนะเนี่ย แสดงว่าแถวๆนี้นะอำเภอเขตสำโรงทาบเนี่ยเป็นป่าสงวนแน่ๆเลย นะคะเพื่อนๆมีแต่ไม้ชาติทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆนี่เพื่อนๆดูสิคะ จะไม่ให้เราหลงไหลได้ยังไงดูสิเส้นทางดูเสาไฟฟ้าสิคะที่แยกออกมาจากทางที่เราออกมาเนาะ จะไม่ให้เราติดตามได้ยังไงเพื่อนๆ
มันออกไปว่าหันมันจะมีคนนั่งไหนคะ
ก็ไม่รู้เนาะมันไปตันตรงนั้นแหละ
แล้วเขา ก็ นี่ชนะ
แต่มันควรจะเป็นเส้นทางที่เล็กๆที่เขาเชื่อมไปต่อหมู่บ้านไหม
หัวไป
โอเคเราไม่รู้เราไม่ต้องไป
เราไม่
เรากลับทางเดิมเราแล้วก็ไปหยุดจุดใหม่เนาะโอ้ย นี่คือการหลงป่าแท้จริงหลงทาง <laughs> หลงเส้นทาง
ลงนะ
หลงเส้นทางจริงๆนะคะเพื่อนๆ โอ้ จะหลงไปอีกนานปะนะ รู้ไง นี่ไงที่เราแยกออกจากเส้นทางนี้เนาะตะกี้นี้ใช่ไหมน้องเอิญ เนาะ โหดูดิเสาไฟฟ้าตรงนั้นเลี่ยมเละเลยไร อ๋อผมหนูก็ไม่ใช่ผมแมวอ่ะ นี่ จะ ดูฝนจะตกนะ ถ้าทางฝนจะตกนะน้องเอิญ
ค่ะ
โอ้โหนี่ทำไมแยกออกมาจากจุดนี้เราไปแยกแล้วเราไปหลง ทางตันได้ยังไงเนี่ย
ตรงนี้สวย
ไป ข้างทาง
ต้นเป็นสิ่งที่อยู่ในระบาย
ไปซ้ายมือ จ้ะ ไปตรงไปก่อนเนาะตรงไปก่อนตรงไปก่อนเดี๋ยวได้ถามยายก่อน ยายจ๋า จะไปสะพานไปทางไหนคะ
ไหน
สะพาน
สะพาน
ตรงไปทางสำโรงทาบน่ะ
จะไปเสนี่ดิ
มันไม่มีนี่จ๊ะ มันติด ไม่ใช่ตรงไปทางโน้นหรือไปทางโน้นไหมคะ
โอ้สะพานเขาก็ปิด
ไม่มีนะจ๊ะ มันตันเนาะ
ฮะ
มันตันแล้วไปแล้วมันตันอ่ะ มันใช่ตรงไปทางบ้านน้ำมันผืออะไรบ้างไหม
บ้านถือก็ไปทางบ้าน นนแถลงดิ
ค่ะค่ะนนแถลงเนาะ
เอาทางนี้ก็สอด สำโรงทาบอย่างไรจังหวัดตัน
มัน
มันนั่นเดี๋ยวสะพานอันนั้นก็สะพาน
ไม่มีเนาะไม่มีจ้ะยาย ไม่มีไปแล้วมัน
นั่นเดี๋ยวประตูนั่นเดี๋ยวสะพานที่ห้องน้ำนั่นเดี๋ยว
ไปเข้าป่าเลย จ้ะ
สะพานตรงนั้นนั่นล่ะ
อันนั้นจะลองไปดูนะคะขอบคุณค่ะยายป่ะ ขอบคุณค่ะไปแล้วมันไม่มีอ่ะ
มันมีเดี๋ยวประตู
อ๋อ
ถามไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆดูดิแอดไวมาผิด ทางจริงเลยอันนี้แอดไวจะเอาความเชื่อเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
อะไรวะ
โน้นตรงไปเลยถนนแยกไงถนนใหญ่เราเลยแยกไป นะคะนี่เรา ใช่ใช่ อันนี้เราจะไป อันนี้บ้านอันตัวนี้เป็นบ้านสุบ้านเขมรหรือบ้านกุยบ้านสวยเนาะบ้านสวยวะ มันน้ำมันเขมรบ้านสวย เขมรเนาะบ้านเขมรโอเคบ้านเขมร บ้านอันนี้สดับเขมรเนาะอันนี้สดับเขมร
แม่บ้านเขมร
I know speak เขมรเนาะ
เขมร
ตรงไปเลยครับอันนี้ทีเราจะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ น้ำมันเต็มถังไหมเนี่ยเติมน้ำมันก่อนไหม โอ้ย
เราไปยังไง
ขยับมาข้างหลังขยับมาข้างหลังเนี่ย ขยับมาข้างหลังโอ้ย อันนี้เราจะไม่ให้เห็นจริงๆนะว่าเราเดิน
เหมือนคอเลยวะ โรงเรียนไกลอ่ะ
โรงเรียนบ้านพงศิม
บ้านผมสีเด่นไง
เคยมาหลายครั้งแล้ว
ยังไม่เคยมา ไปจากโรงเรียนอภิตา อะไรนะ โรงเรียนอภิตา
โอ้ ถ้าทางจะไปไกลนะคะเพื่อนๆแอดไว้ขอจบ
โรงเรียนที่ใคร
แค่นี้ก่อนนะครับ
อภิ